อยู่กับแฟนหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับทำไมเสียงแหบครับไม่ได้ยินเลยครับ
พี่อยู่กับแฟนหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ได้อยู่ครับผม
ขอคุยด้วยได้ไหมคะ
ว่าไงนะครับ
ขอคุยด้วยได้ไหม
อ๋อคุยได้ครับคุยได้ว่าไงครับ
ไม่
พอดีตอนนี้กำลังทำงานอยู่นิดหนึ่งอ่ะคุยได้ครับคุยได้ว่าไงครับ
พี่อยู่กันหลายคนเหรอคะ
อ๋อไม่ได้อยู่หลายคนครับอยู่คนเดียวครับ ว่าไงเอ่ย ใครเอ่ยครับเนี่ยผมจำไม่ได้เลยใครเอ่ยครับ
พี่เขาติดตามพี่ในยูทูบ
อ๋อเหรอครับติดตามที่ช่องยูทูบเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ว่าไงครับผม ฮัลโหล
คุยได้ไหม กลัวพี่ด่าจัง
อะไรนะครับ
คุยได้ไหมกลัวพี่ด่าจัง
อ๋อคุยได้คุยได้ครับคุยเรื่องอะไรครับ มีข้อห้ามนะครับห้ามยืมตังค์ครับผมตอนนี้ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยห้ามยืมคุยได้ แต่เรื่องเงินห้ามคุยนะครับ
ไม่ได้ยิน
อะไรนะฮะ
ไม่ได้ยินเลย
โอเคครับผมครับ แล้วอยากคุยเรื่องอะไรครับ ฮัลโหล
ได้ยินเสียงเราไหม
ได้ยินครับได้ยินครับแต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะฮะ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
อ๋อพี่แก่แล้วครับผมครับ แก่มากแล้วครับ จะ50แล้วครับ ฮัลโหล
จริงเหรอไม่เชื่อ
อะไรนะฮะ
จริงๆเหรอไม่เชื่อ
จริงๆครับ ฮัลโหลมีอะไรป่ะครับเนี่ยพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานครับเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับ
คุยกับเราแบบนี้ไหมคะ
คุยเรื่องอะไรครับ อะไรนะฮะ
เรื่องอะไร
เรื่องเซ็ก คุยยังไงครับผมไม่เคยคุยอะครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะได้ยินไหม
ให้คุยยังไงอะครับ
ก็หาในชื่อ
ทำยังไงอะครับ
คุยด้วยทำด้วย
แล้วทำยังไงอะครับ ทำยังไงบ้างครับ ทำไม่เป็นนะครับ
ก็เราคุยแล้วก็ทำไปด้วย
อ๋อเหรอครับ นะครับ อันนี้โทษทีนะครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับผมครับ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเหรอครับ อายุเท่าไรครับ
ไม่ใช่ได้
ทายไม่ถูกอะครับ ฮัลโหล
20กว่าแล้วจ้ะ
อ๋อ 20 กว่าเหรอครับ อายุน้อยจัง เรียกลุงก็ได้นะครับ ไม่ว่านะครับ
ไม่ใช่หรอก พี่โกหก
ไม่ได้โกหกครับ ผมอายุเยอะจริงๆ ผมแก่ แค่หน้าผมเด็กเฉยๆ เรียกลุงก็ได้นะครับ แล้วทำยังไงต่อครับ ฮัลโหล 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 ทำอะไรอยู่ครับ ฮัลโหล
เหมือนพี่ไม่สะดวกคุย
อ๋อ สะดวกคุยครับ คุยได้ครับ คุยได้ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงน้องเลยครับ เพราะว่าได้ยินแต่เสียงหายใจแรงนิดหนึ่งครับ พัดลม เปิดพัดลมแรงเปล่าครับ โอเคไหมครับ ตอนนี้โอเคไหม รู้สึกดีไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลได้ยินไหมฮะ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมขอนอนก่อนเนาะ ไม่ได้ยินเสียงเลย
จริงๆเราไม่คุยแล้วเหรอคะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่เห็นคุยเลย
ไม่คุยแล้วด้วย
แล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อะไรนะครับ อืม ฮัลโหลครับ พอดีแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ ฮัลโหล